สวัสดีครับพบกับผมเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็ เป็นเพมหน้านะครับเพมหน้ากลุ่มกอนะครับ ต้นนี้ใหญ่หน่อยนิดนึงนะครับผม พอดีก็ ทิ้งไว้นานไม่ได้ดูนะครับก็มาเก็บรายละเอียดมา คัดกิ่งคัด ส่วนที่แตกตาออกมาที่เราไม่เอานะครับ หน้าไม้ผมเอาฝั่งนี้นะครับหน้าไม้ หน้าไม้ฝั่งนี้ แล้วก็มาเล็ม หน้าไม้เป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็จะตั้งขึ้นเป็นลำต้น นี่ก็มาเป็นอีกกิ่งหนึ่งอันนี้ขึ้นเป็นลำต้นขึ้นมาอีก จบไม่สูงครับจบประมาณนี้แหละครับ ตอนนี้เราจะปล่อยฟูอยู่นะครับจะมองรูปทรงยังไม่ออกนะครับผม อันนี้ปล่อยฟูไว้อยู่
One, two, one, two, one, two,
ผมจะเอาตานี้นะครับ ตานี้เขาเป็นตาตั้งขึ้นนะครับ ผมจะให้เขานอนนะครับ เราต้องค่อยๆบิดนะครับ ค่อยๆบิด อีกมือหนึ่งประคองนะครับ อีกมือหนึ่งบิดไว้นะ บิดนะครับ นะครับ ตาต้องนอนนะครับ ต้องนอนเพื่อจะให้สร้างกิ่งมาอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ตั้งขึ้นอย่างนี้ ถ้าตั้งขึ้นอย่างนี้ต้องเป็นกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ต้องตั้งขึ้นเพราะว่าผมต้อง อีกกิ่งหนึ่งโชยมาอย่างนี้นะครับ อีกกิ่งหนึ่งขึ้นมาเป็นเป็นลำต้นอีกทีนึงนะครับ เป็นประมาณนี้นะ การเข้าลวดนะครับ บิดกิ่งนะครับ ต้องบิดไว้ให้ถูกนะครับ ถ้าบิดไม่ถูกก็ ไม่มีประโยชน์นะครับ เข้าลวด นี่หน้าไม้นะครับ อันนี้ตรงนี้ผมเอาตานี้นะครับ เอาตานี้ ได้ขนาดแล้วผมตัดตรงนี้นะครับ เพื่อจะเล่นให้มารายละเอียดมาตรงนี้นะครับ อีก ผมเล่นตาที่สองนะครับ ตาที่สองมาผมเล่นให้มากิ่งข้างหลังนะครับ ให้มากิ่งข้างหลังแล้วก็ดึงตรงนี้ขึ้นยอดอีกทีนะครับ ดึงขึ้นยอดอีกที ถ้าได้ขนาดแล้วก็ตัดทดแค่ตรงนี้นะครับผม เนี่ยการเข้าลวดก็คือการประคองกิ่งไม่ให้กิ่งหักง่าย สองก็คือบิดตาไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้อ่ารูปทรงเป็นประมาณนี้ ชัดเจนไหมครับ ตอนแรกๆไม่ได้ใส่ม่านข้างหลังไว้นะครับพอดี ไอ้ขาเหล็กเอาไปใช้งานอย่างอื่นนะครับขาเหล็กเอาไปใช้งานอย่างอื่นอยู่ก็เลย ไม่ได้ใส่ฉากข้างหลังไว้ให้ดูนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับอันนี้หน้าไม้นะ นี้รายละเอียดก็จะหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ทำเล็กๆเล็กๆเล็กๆไว้ก่อนนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ หน้าไม้พุ่มก็จะเป็นพุ่มอย่างนี้นะครับโชยออกมานะครับผม ต้นนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ